มาริสา แอบทำไม แอบหลังเสาทำไม ตัวเล็กมากเลยนะเนี่ยหืมแอบมิดเชียว <laughs> ไม่ยอมโผล่หน้ามาเลย มาริสา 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 แอบทำไม แอบหลังเสาทำไม ตัวเล็กมากเลยนะเนี่ยหืมแอบมิดเชียว <laughs> ไม่ยอมโผล่หน้ามาเลย มาริสา มาริสา มาริสา